สวัสดีค่ะ ดิฉันศิคลินเหลาธรรม เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเรื่องดีๆที่นี่ SKNH Channel พบกับพวกเราเป็นประจำทุกวันจันทร์ ผ่านช่องทาง YouTube โรงพยาบาลสมุทรสาคร เราจะนำข่าวสารรอบรั้วโรงพยาบาล รอบรั้วกระทรวงสาธารณสุข หรือข่าวสารในจังหวัดสมุทรสาคร ที่องค์กรของเราได้ไปทำกิจกรรมร่วมกัน มานำเสนอให้กับผู้รับชมค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา กลุ่มงานอาชีวเวชกรรม โรงพยาบาลสมุทรสาคร จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านการยศาสตร์ เพื่อป้องกันโรคจากการทำงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยได้รับเกียรติจาก นายแพทย์ธนภัทร พวงเพชร รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์เป็นประธาน นายแพทย์พิสิทธิ์ เลิศชวภัทร หัวหน้ากลุ่มงานอาชีวเวชกรรมกล่าวรายงาน อาจารย์สุริพร ทองสันทัด อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสุขภาพ สาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในสถานพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช เป็นวิทยากรให้ความรู้ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจหลักการยศาสตร์ในการป้องกันความเสี่ยงต่อการเกิดโรค และอาการจากระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ อันเกิดจากท่าทางการทำงานที่ไม่เหมาะสมในงานบริการสุขภาพ ในการอบรมครั้งนี้จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถประเมิน ปรับปรุงและจัดสภาพแวดล้อมการทำงาน ให้เหมาะสมกับสรีระ ช่วยลดภาระทางกาย เพิ่มประสิทธิภาพ และยกระดับคุณภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ในโรงพยาบาลสมุทรสาครอย่างยั่งยืนค่ะ ณ ห้องประชุมพระนรราชจำนงชั้น เจ็ด อาคารอุบัติเหตุ โรงพยาบาลสมุทรสาคร โรงพยาบาลสมุทรสาครเปิดให้บริการคลินิกบริการพิเศษในเวลาราชการ หรือพรีเมียมคลินิก สาขาโรงพยาบาลวัดเกตุมดีศรีวราราม ให้บริการทุกวันเวลาราชการ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา สำหรับผู้รับบริการทุกสิทธิ์ ทั้ง Walk-in และนัดหมายล่วงหน้า สะดวก รวดเร็ว ทันใจ ค่าบริการตรวจพิเศษเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ค่ายา ค่ารักษาเบิกได้ตามสิทธิ์ ให้บริการตรวจโรคเฉพาะทางได้แก่ อายุรกรรม นรีเวชกรรม กุมารเวชกรรม ศัลยกรรม ศัลยกรรมกระดูกและข้อ เวชศาสตร์การเดินทางท่องเที่ยวและวัคซีน ติดต่อสอบถามในเวลาทำการของคลินิกได้ที่ ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ ต่อ สองหนึ่งสองหนึ่ง หรือ สองหนึ่งสองสี่ และ สองศูนย์เจ็ดสาม ค่ะ ข้อปฏิบัติและการดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากฝุ่นละอองหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ในขณะนี้มีความเสี่ยงต่อสุขภาพหรือก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพ คำแนะนำสุขภาพสำหรับประชาชน เช็คค่าจากแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทย ก่อนออกจากบ้าน ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด ทำความสะอาดบ้านสม่ำเสมอ ใช้หน้ากากป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ได้รับมาตรฐานและมีคุณภาพ เลี่ยงการทำกิจกรรมนอกอาคารหรือออกกำลังกายกลางแจ้ง ลดการใช้รถยนต์และการเผาทุกชนิดที่ทำให้เกิดควัน คำแนะนำสุขภาพสำหรับกลุ่มเสี่ยง เด็กเล็ก หญิงตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว ผู้ที่ทำงานกลางแจ้ง และผู้ที่สูบบุหรี่ สังเกตอาการตนเอง หากจำเป็นต้องออกจากบ้าน ต้องสวมหน้ากากป้องกันฝุ่น ใช้ยาและปฏิบัติตามคำแนะนำแพทย์อย่างเคร่งครัด หากมีอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลสมุทรสาคร สามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆจากโรงพยาบาลสมุทรสาคร ได้ทาง YouTube โรงพยาบาลสมุทรสาครทุกวันจันทร์ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ